สวัสดีครับผม Bay Riffer และผมก็มีโน้ตบุ๊กสำหรับเล่นเกมมานำเสนอ นั่นก็คือ HP Omen สิบหก ที่ใช้งานง่าย ดีไซน์สวยงาม และมีกำลังเครื่องมากพอที่จะเล่นเกมให้ลื่นได้ ในทุกที่ทุกเวลา มาพร้อมกับหน้าจอ สอง เค หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ แรม ยี่สิบสี่ กิกะไบต์ และ เอส เอส ดี เซเว่น Gen สี่ ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ เดี๋ยวผมจะลองใช้เจ้าเครื่องนี้เฝ้าประภาคารดู ในส่วนของ ซี พี ยู ก็ ไอ เซเว่น Gen สิบเอ็ด นะครับ หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ เอช สองจุดสามศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ใหม่ล่าสุด แรงโคตรๆ ส่วนการ์ดจอก็ NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti ในเครื่องนี้ที่ผมได้มาทดสอบนะครับ มีตัว สามศูนย์หกศูนย์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ให้เลือกด้วย แล้วแต่คุณเลย อุปกรณ์ที่ดีจะช่วยสร้างข้อได้เปรียบในการเล่นเกม เพราะฉะนั้นผมขอนำเสนอ Omen Gaming Hub Gaming Hub นะไม่ใช่อย่างอื่นนะครับ เป็นโปรแกรมเฉพาะของ เอช พี รุ่น Omen ที่ออกแบบมาเพื่ออำนวยความสะดวกต่อเกมเมอร์ เอาไว้ปรับแต่งไอ้นี่ไอ้นั่น ได้ตามสภาพการใช้งาน มาดูที่ System Vital สุขภาพของตัวเครื่อง ก็จะมีวัดอุณหภูมิการ์ดจอ อุณหภูมิ ซี พี ยู และการใช้ทรัพยากร แรม ในเครื่อง ซึ่งเป็นปัจจัยหลักที่มีผลโดยตรงต่อการเล่นเกมนะครับ โปรแกรมนี้จะทำให้มันง่ายเพียงแค่คลิก ที่แท็บ Undervolting เอาไว้ทำการ Overclock เพียงแค่กดก็จะโคตรประหยัดแบต กินไฟน้อยลง โดยที่ยังคงประสิทธิภาพในการทำงานของ ซี พี ยู จะเปิดทิ้งไว้เลยก็ได้ หรือจะเปิดแค่เฉพาะตอนออกไปนอกบ้าน custom ได้หมดนะครับ Cancel ไปก่อน เราจะลองแบบ Intelligent ให้โปรแกรมอัจฉริยะคำนวณเอง คอมอาจจะ restart เป็นบางครั้ง เห็นจอฟ้าไม่ต้องแปลกใจ มันคือ process ของการ Overclock ที่แท็บ Network Booster เอาไว้แจกแจงทรัพยากรเน็ตว่าจะให้โปรแกรมไหนใช้เยอะหรือใช้น้อย โดยเรียงตามความสำคัญนะครับ หรือจะปิดไปเลยก็ได้โดยที่ไม่ต้องดึงสายแลนออกทั้งหมด เลือกจำกัดเอาว่าจะห้ามโปรแกรมไหน ผมตั้งเป็น auto แล้วกัน พอกดไปปุ๊บนะมันคำนวณเองหมดเลย อะไรสำคัญสุดมันก็จะตั้ง high อะไรสำคัญน้อยก็จะเป็น low เพื่อรีดพลังเน็ตไปที่เกมให้หมด โดยที่โปรแกรมอื่นไม่รบกวน bandwidth จัดว่าแจ่มอยู่นะ Performance Control จะเป็นการปรับโหมดระหว่าง Performance กับ Balance Balance ก็คือการใช้งานทั่วไปนะครับ ดูหนังฟังเพลงเล่นเน็ต แต่ Performance เนี่ย จริงจัง Gaming ดึงขุมพลังมาใช้อย่างเต็มเปี่ยม Thermal Control ควบคุมความร้อน ถ้าตั้งเป็น Max พัดลมก็จะดังโคตรๆ แต่ก็จะเย็นเช่นกัน อุณหภูมิก็จะลดลงอย่างที่เห็น แต่ตั้งเป็น auto ไปเถอะ System Fan Speed ความเร็วพัดลมนะครับ ผมจะใช้โหมด Performance นี่แหละเล่น SCUM ผมจะพกติดตัวตลอด เจ็ด วัน ถ้ามีนอกรอบผมจะอัดมาให้ดู ฮะ เอาเฮียชิว ว่า
ฮัลโหลว่างเปล่า
เอออยู่ข้างนอกทำไมเหรอ
เออเร็วหน่อยบ้านโดน raid ว่ะ
ฮะ เดี๋ยวบ้านโดน raid
บ้านเออบ้านโดน raid ปาโบมา
ปาโบเอสโคบานะ
เออ
อ้าวชิบหายแล้ว
เร็วช่วยหน่อยเร็ว
อยู่นี่คนจะหาอยู่ป่ะ
ยังไม่เห็นเลยรอตามเข้าอยู่เนี่ย
อ่ะงั้นเดี๋ยวกูแวะร้านเฮียต๋องแป๊บมึงรอเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไป
เออเออโอเค
โอเค โอเคผมคงต้องจอดแวะร้านเฮียต๋อง เพื่อเอา HP Omen สิบหก เครื่องนี้ ไปเสียบปลั๊ก เพื่อให้มันแรงที่สุดเท่าที่จะแรงได้
เฮ้ยพวกมึงจะแหลกอะไรกัน
พี่โคตรหิวเลยอ่ะ
เอาป่ะเอาป่ะสั่งเฮียต๋องก่อนเฮีย กะเพราน้ำแข็งไข่ดาวไม่เอาไข่แดงพี่
ไอ้ห่าเอ้ยกะเพราบางพ่องใส่น้ำแข็งไอ้ห่า
เฮียต๋องอยู่เอา
เออ
ยืมปลั๊กไฟเดี๋ยวผมหน่อยนะ
เออไปเลยเฮ้ยแต่ค่าไฟแพงนะสั่งข้าวกินด้วย
ครับเฮีย
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ
เฮียเมื่อกี้ก็สั่งกะเพราน้ำแข็งไปไม่ได้
พี่ครับขอนั่งด้วยคนได้ไหม นั่งกันอยู่ห้าคนเองขอนั่งด้วยคน
ได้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 
ใครว่ามีห้ามีเจ็ดเว้ย กูมีอีกสองคน double คน
เฮ้ยเอาหัวถุงสรุปจะแหลกอะไร
เออผมเอา กะเพราดาวไข่ไก่ กะเพราไก่ไข่ข้าว พระเอาไข่ไก่ดาว กะเพราไก่ไข่ดาว ถูกแล้ว
เออ
ตามนั้นแหละเฮีย โอเค ยืมปลั๊กหน่อยนะ ปลั๊กเสียบหน่อยตรงนั้นอะ เสียบให้ดี โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วแป๊บนึงนะ เซต
ระวังระวังหมอหลบหลบหลบ
วิดีโอก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวล่าสุดมันอยู่ตรงไหน
ระเบิดระเบิดระเบิด
โอเค medium ผม on ในโน้ตบุ๊กเดี๋ยวผมขอเซตกราฟิกแป๊บนึงถ่วงไว้ก่อน
โอเคจ้า
เดี๋ยว
โอเคจ้าจะแตกแล้วเนี่ย
กำลังเดี๋ยวตามเข้าไป
<coughs> เดี๋ยวพี่แชมป์พี่แชมป์ดูขวามือนิดนึงดูขวาหน่อยดูขวาหน่อยเห็นไหม
ขวาใช่ไหม
วิ่งวิ่งเยอะเออวิ่งวิ่งอะไร
ยิงโดนยิงเจ็บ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 
medium ไหลสุด
ดุ้มดุ้มต่ำต่ำเลย
สอง เค เล่น medium มาแล้วกัน apply
ไหนวะ
ไปมาละทางไหนเนี่ยขอบีบหน่อย
เออแถวไหนนะ
ผมเห็นล่า
ได้ ได้เห็นแถวไหน
โอ้ย
ช่วงหนึ่งลองดูหนึ่งเลยกับช่วงแถวเนี่ยไอ้ฟาร์มไก่อะฟาร์มไก่อะ
ฟาร์มไก่
อะ
จุดเดียวป่ะมันกระจายตัวป่ะ
มองเลยฟาร์มไก่ไปแล้วมันจะมีซาก พังๆนิดนึงอะ
อ๋อ
วิ่งอยู่แถวนั้นอะ
ซากเล้าไก่โอเค
หมอระเบิดด้านหน้าระเบิด
เออ
ลูกสองลูกสอง จ่ากับหมอไปกับผม
โอ้โอ้โอ้
โอ้
ไม่ยิงใส่
มันสวน
ระเบิดปะ
จ่าหมอไปกับผม ผมใช้โน้ตบุ๊กเล่น
มันไปอยู่มันไปอยู่หลังไอ้ซากซากละ
เอาโน้ตบุ๊กมาด้วย
ไปเที่ยวพี่เอาโน้ตบุ๊กไปอีกเหรอ
ลูกค้าเขาให้ถ่ายงานไงก็เลยเอามาลองเอามาลอง run ดู เฮ้ยผมจะออกประตูหน้า cover หน่อย
โอเคขา cover หน่อยเดี๋ยวกู
จ่าจ่าท้ากับหมอมาด้วย
กำลังมาพี่เปลี่ยนแม็กแป๊บ
ไปลื้อเล้าไก่กัน ไดระวังซ้ายไว้
ผมดูผมดูให้อยู่ผมดูให้อยู่
จะเปิดประตูจังหวะเปิดประตูขอกดชุดหนึ่ง
อ่ะโอเคนะ
คาเนี่ยคาก็แตก
ผมจะเปิดแล้วนะ วันเดือนปีไป
เลยพี่
ไปเลยพี่ไปเลย
ไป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 ปิดประตู โอเคลื้อเล้าไก่
เล้าไก่วิ่งไปเล้าไก่เลยพี่วิ่งไปเล้าไก่
มันอยู่เล้าไก่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่เห็นแวบๆอยู่
จ่ายให้มีเข้ามีเข้าเล้าไก่ตัวหนึ่งนะมีเล้าไก่ตัวแล้วก็น่าจะแถวหลังซากอ่ะหลังซากลองดู
ดูแล้วแล้วก็อ้อมไป
ไดระวังซ้ายหน่อย
<coughs> ซ้ายไม่มีซ้ายไม่มี
ซ้ายท่าเรือเคลียร์เลยเหรอ
หมอแป๊บนึง
เคลียร์เคลียร์โล่งโล่งโล่งพักใหญ่ละ
ตามไม่น่าหมดเหรอ
โอเคพัก
มันเข้ามาขวา
พวกไหนวะเนี่ย เชฟเปิดปะวะ
คนอย่างที่พวกไหนเนี่ย
หรือพวก
เฮ้ยตัวนึง
แก๊ง assassin มาแม่งมาบ่อยสุดละ
อ่ะเป็นไงโดนระเบิดไปเออ
โอ้พวกเชฟเปิดนั่น
ของใครอะ
เชฟเปิดอีกอ่ะ
มันแค้นที่เราไปล่อมันตอนที่เราไปสกัดแผนโอฟี่มันไง
แป๊บแป๊บอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
มันไป raid บ้านโอฟี่แล้วเราไปเสือกไง เล้าไก่ไหนวะกู
ไม่เห็นไหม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 
ไม่เจองูนะ
เจอแล้วเจอแล้ว
ผมไม่เห็นนะผมไม่เห็น
ไหนไหนตรงไหนตรงไหน
พาโบตาย
ฮะเจอแล้วเหรอ
เจอแล้วพี่ของผม
โอเค
บ้านแตกระวังด้วยบ้านแตกอ่ะบ้านแตกข้างๆเล้าไก่ระวัง
อ่ะเช็คเช็คซากบ้าน
ไม่ไหวถอยก่อนถอยก่อน
นั่นคือจุด cover ที่อันตรายมาก
เ
เฮ้ยเฮ้ยมันยิงออกมา มันอยู่ในเล้าไก่
มีเสียง
เล้าไก่เล้าไก่ตัวนึง confirm เล้าไก่ตัวนึง
หมอ
ตายตายตาย
ตัวอะไรชื่อ
เอลซาโบพี่
โอเคแก๊งคายา
เล้าไก่ตัวนึง confirm ครับ
เล้าไก่เล้าไก่
แกงข้าวยาจบ
จ่ามีแฟดป่ะ
มีพี่
flashbang เข้ารู
โอเค
ยิงใส่รูให้แป๊บนึง
พร้อมพี่
flash flashbang เข้ารู
หมอรอเปิดรอซ้อนพี่เบย์หน่อย
ซ้อนผมหน่อยหมอ
ยิงอัดอัดตู
พร้อมไหมพี่พร้อมไหม
พร้อม
โอเค
ไป
แฟดเข้า
ไป
เจอ ไมเคิลไมเยอร์ส
สวย
ฮะตัวใหม่เหรอ
ไปไปไปวางแนว cover ก่อน
สมาชิกใหม่เหรอวะ
ไม่เยอะนี่ใครเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันหน้าใหม่เหรอวะ
ขยายกันอะ
มันพวกเอสโคบาเหรอวะเนี่ยไอ้นี่ไม่เคยเจอ
มันมาด้วยกันนะพี่ก็คงใช่แหละ
หรือ
มี
ระวังนะพี่ระวังนะมีอีกเปล่าไม่รู้นะ
เข็มทิศ เออมีอีกป่ะ
หมดหมดหมด
sniper มองไว้
ให้อยู่หมดละ
ไม่เห็น
มีหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งมีเสื้อ
เท่าที่เห็นมี
มีอาหาร
เท่าที่เห็นมีสามตัว
โอ้ไอ้นี่มันเอาอะไรมาเนี่ย เอ เค
มีไม้เบสบอลด้วย
เอ เค sniper เกาะ tactical vest แน่นเลยพี่
ของแน่นเว้ย เก็บ dog tag มันมา
เก็บแล้วครับพี่เก็บแล้ว
เชียมาเที่ยวยังมีเรื่อง
ไม่มีไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรปกติ
ได้หมอ
ต้องขอบคุณโน้ตบุ๊กลูกค้าเลย
ได้ใช้ประโยชน์เลย
จังหวะได้พอดีใช่ไหมเนี่ย
ได้ใช้แล้วก็ได้ขายด้วย
โอ้
แหม่สุดยอดจริงนะครับ HP Omen สิบหก แหมไม่ค่อยจะอวยเลยกู
เอ
test จริงอ่ะอันนี้
พี่เบย์ไม่ได้ใส่เวสใช่ไหมพี่
ไม่ได้ใส่
มาเอาเวสตอนนี้พี่เดี๋ยวผม
อ้าวขอเลยเวสคนไทย
พี่ชิวอยู่ๆก็หายไงผมไม่รู้หายไปไหน
เออไอชิวมันโทรเรียกผมอะแล้วมัน
ใช่ใช่
แกทักแชทมาบอกอยู่เมื่อกี้แกเอาโทรศัพท์ทักมาอยู่แกบอกว่ารถบรรทุกชนสายอินเทอร์เน็ต
รถบรรทุกชนสายเน็ต
ก็ว่าหายไปเลย
สามรอบแล้วนะ
ไม่ใช่คืออยู่ๆก็หาย
ไลน์ไม่ตอบ
ใช่ไม่ตอบ
อ่า
ทักแชทมาไหม
แม่งเอ้ย
ดูก็หายไปเลยแบบเมื่อกี้เห็นแก on อยู่แล้วแกก็แบบเงียบ
อ๋อนี่หมอหมอก็จะถามมาลื้อมันคนละฝั่งเลยเหรอ
ใช่พี่
เเคงานดีว่ะ
ผมค้นศพแล้วศพมันก็เด้งบั๊กไปไหน
เสียใจด้วยนี่บ้านพวกกูกูขอกระสุน
เคลียร์นะครับเคลียร์ไม่มีไม่มีกำลังเสริมครับสามตัวแล้วก็เกลี้ยงละ
ชัวร์นะ
ขึ้นไปดู
ชัวร์ชัวร์ชัวร์แต่ว่ารีบกลับบ้านมาดีกว่าแต่ว่าชัวร์ตอนนี้
ได้ได้ได้
ชัวร์มาก
พอขึ้นไปดูตรงใดแป๊บนึง
เดี๋ยวเคลียร์ของไอ้ไมเคิลไมเยอร์ก่อนแต่ชื่อแม่งแปลกๆทำไมต้องเบิ้ลตัว M ด้วยวะ
ไม่รู้
เออ double
ผมมีสอง M
double M
double M
แบบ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 กูว่าแล้ว อะไรเป็นสองนี่เล่นหมด
ที่สองสี่เล่นหมดได้คู่
double เลขถ้าอย่างเงี้ยเขาเรียกกระเด้าคู่
น่าจะเงียบพี่มันมาแย่เราเฉยๆป่าวะ
อืมมาแย่แค่มาแย่ดูมันมาตอดอย่างเงี้ยเรื่อยๆแล้วไม่เข็ดสักทีนะมาทุกครั้ง
มาแย่พร้อมระเบิดเนี่ยนะ
มันคงจะมาหวังเอาแหละแต่ไม่ได้
เอา fame point เราเปล่า
คงจะอย่างนั้น
แล้วนี่พี่เบถึงที่พักยังไงพี่
อืมยังไม่ถึง
ตอนนี้เล่นอยู่ไหนนะพี่
จอดแวะก่อน
พอจอดแวะก่อน
อยู่ในพัทยาเนี่ยแหละ
นี่คือจอดแวะเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โห
ใช่
เน็ต
เฮ้ย
เน็ตไหวเหรอ
อืมมันก็ใช้เน็ตมือถือไง
โอ้โห
เนี่ย on เน็ตมือถือ
โอ้โหสุดยอด
แล้วก็ใช้คอมโน้ตบุ๊ก Omen ของลูกค้า
พี่พี่จะไปพักผ่อนพี่ต้องโทษพี่ชิวนะพี่ชิวโทรตามอะแล้วพี่ชิวก็หาย
เออโทรตามเองหายเองนะ
นึกว่าจะเดือดอะไรโหแค่แก๊งชาโปแค่นี้อุ๊ยจิ๊บจิ๊บว่ะ ขี้หมา
แกล้งมันพี่ชิวเหมือนแกล้งอ่ะ
ก็ ก่อนเขาก่อนเขาหายเขาก็พี่ชิวเขาก็โวยวายว่าโอ้ยบ้านอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็หายไปเลย
มันแกล้ง
เออ
ไหนว่าทีตอนพวกกูบวกกันเนี่ยอื้อหือ มึงไม่เดือดร้อนอย่างนี้บ้าง หลับต่อขอห้านาที
ต่อห้าที
ไอเวน
เคส ความแค้นนี้ยังฝังใจ
ยาว
ทีถึงตาตัวเองแล้วโทรตามกูไอ้ห่า
เขาเขา คือเขาเข้าเวรไงแล้วเขาโดนบุกแล้วเขาเขาเขาเรียกอะไรเขาโลก
โลกไงโลก ชิว
โลกจัด
ชิวแม่งสายโลก
น่าจะ
โลกตัวเองก็หาย
น่า น่าจะเรื่องเงียบแล้วล่ะได้
ไปครับ
เงียบเงียบเงียบผมดูอยู่เงียบอยู่
จะหมอบไว้สักพักนึงก่อนอย่าเพิ่งเข้ามาเผื่อมันมาอีกเผื่อมากู้ศพ
เออไม่ ไม่ทันแล้วพี่ผมผมดอยปืนมาเต็มตัวเลย
เอ้า
อ้าวไม่ดักไว้เหรอ
เออดอยปืนก็ดอยปืนแล้วเอ้าไม่ได้ปืนแล้ว
ถ้ามันมากู้ศพจะได้ซ้อนต่อได้อีกตัวเลยไง
ปืนมัน เอาปืนมันมาเก็บก่อนเดี๋ยวเอาไปซ้อนใหม่
เออเอาไปหมอบไว้นะ เดี๋ยวผมเอาของจัดการเข้าตู้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมไปขับรถต่อก่อน
โอเคพี่
เอาเลยพี่ตามสบายแค่นี้เอาอยู่พี่
โอเคครับ
พี่ไปพักผ่อนเลยก็ได้ไม่ต้องไอ้นั่น
ได้คอนเทนต์ได้คอนเทนต์
สบายพี่มัน มันแค่สามตัวผม
โอ้โห
เอาเอา
อยู่กันกี่คนนะตอนเนี้ย
เออเอาจริงพี่ทิวไม่ต้องโทรตามก็ได้
เออ
จริง
แหม
พี่ไปต้องไปคิดบัญชีกับพี่ชิวแล้วแหละวุ่นวาย
ชิวแม่ง
นั่นเลยพี่
กูก็นึกว่าโดนบึ้มโดนระเบิดเห็น
ผมโทรตาม
เออ
บอกปาโบมาบุกกูก็รีบมา โอเคได้คอนเทนต์แล้วเดี๋ยวไปตัดคลิปไอ้นี่ดีกว่า
โทรตาม
<laughs> เราจะไปเล่น airsoft กันพอดีเดี๋ยวตัดเป็นหนังสั้น
โอ้เอางั้นเลยเหรอ
อ่ะเอางั้นเลยเลยพี่เอางั้นเลยเลยพี่
เดี๋ยวตัดเป็นหนังสั้นแล้วยิงเข้าคลิปนี้ดีกว่าเป็นคอนเทนต์ <laughs> ให้คนดูรู้สึกว่าเอ้ย
เอ
HP Omen แม่งเล่นนอกสถานที่ได้
จะตัดแนวไหนดีอะพี่
เออ
ตัดก็นี่ไงตอน
portable
เดี๋ยวเราต้องไป airsoft เนี่ย
ใช่เดี๋ยวเราวางแผนกันไปอยู่
จัดเลย
นอกสถานที่เหรอ
ไม่ได้เล่นกันให้สนุกนะทุกคน
นอกสถานที่ หมอไปเปล่า
ไปไม่ได้พี่
โธ่อดเลย
เออส่วน
สาวๆที่สนามแจ่มนะ
เฮ้ย
ใดใดไม่ว่างอยู่แล้วนี่อาจ
เฮ้ยเฮ้ยคืออะไร
เฮ้ยว่างแล้วว่ะ
ไม่ไม่ว่างผมไม่ว่างเดี๋ยวไว้โอกาส
เฮ้ยว่างแล้วว่ะ
เออ
หน้าผม
ใดก็ช่วยเฝ้าบ้านไปก่อนแล้วกันเนาะมัน
อ่ะเฝ้าบ้านหน่อยเฝ้าบ้านหน่อย
เดี๋ยวพอไปสนุก
ได้จ้ะ
เดี๋ยว
เฝ้า
เดี๋ยวดู
ผม
เฝ้าไหวเยอะไหวก็ไม่ไหวก็ไอ้นั่นโทรมาแต่ถ้าไม่เอาแบบพี่ชิวนะ
ให้ ไม่ไหวก็โทรมา
พี่ชิวนะ
อืม
อ่าได้ได้โทรโหผมสุขุมก็เยอะผมเงียบกว่าเยอะ
เออ แบบพี่ชิวนะ
เออไม่โวกเวกโวยวายหรอก
ไอชิวไม่อยู่โดนยำเละ
เออ
โทรตามเขาแท้ๆตัวเองไม่อยู่
โทรตามแล้วตัวเองก็หาย ไอเวนเอ้ยทีกูโทรตามมัน
ผมว่าเนี่ยดีไม่ดีไอ้สิบ ไอ้สิบล้อผ่านหน้าบ้านเนี่ยอาจจะไม่ใช่ก็ได้หลับอยู่เนี่ยผมว่า
โอ้
เฮ้ยผมว่า
ผมว่าพระเอกของเรื่องนี้ไม่ใช่ใครมันแต่คือคอมโน้ตบุ๊กโอเมน
อ่ะของก็ดีจริง
ถูกต้อง
HP Omen สิบหก อย่าลืมไปซื้อกันมานะครับ ขายขายของแป๊บ
ๆขายกันอย่างนี้เลย
ขายของแป๊บ
อ่ะ
มันเป็นรุ่นใหม่ได้ไงพี่
ก็ฮีโร่จริงเออ
รุ่นใหม่
นี่คือรุ่นใหม่เลยนะเนี่ย
โดยขุมพลัง
ดีดี
สามศูนย์ห้าศูนย์ Core ไอ เซเว่น แล้วก็มีรุ่น สามศูนย์หกศูนย์ ด้วย อันนี้ก็
มีถึงสามศูนย์เจ็ดศูนย์ใช่ไหมได้ข่าว
ใช่มีถึง สามศูนย์เจ็ดศูนย์ แล้วแต่จะเลือกกันเลยมีหลายราคา ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วขอขายหน่อย
เล่น โอ้ยถ้าให้การ์ดจอมาขนาดนี้สกรรมเล่นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน
สกรรมเล่นได้แต่ต้องปรับต้องปรับมีเดียมต้องปรับมีเดียมเพื่อให้ลื่น
สบาย
เพราะเดี๋ยวเราจะเข้าไปบวกไงผมเลยปรับให้มันลื่นหน่อย
ตัวตัวที่พี่ test นี่คือสามศูนย์ห้าศูนย์ Ti ใช่ไหม
ใช่ที่ที่ที่กำลังใช้อยู่เนี่ยสามศูนย์ห้าศูนย์
อ๋อ สามศูนย์ก็เหลือเฟือแล้วจริง
ดีดีดี
โอเคผมไปก่อน
โอเคครับพี่
โอเคครับพี่
ๆโอเคพี่
โอเคครับผม
ถ้าเกิดมีเรื่องอีกโทรเรียกไอชิว
ได้ได้ได้
ได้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 
เน็ตต่อเน็ตต่อคือหรือยังดีกว่าพี่
ผมอยู่พัทยา นอกจากมันไม่ไหวจริงๆอ่ะค่อยเรียกผมเลยผมกางโน้ตบุ๊กอีกรอบ
อ่าฮีโร่อยู่
ได้ได้ได้
อ่า
ฮีโร่แบบ portable
ไหวอยู่ไหวอยู่พี่
แน่นอน ต่อไปนี้เรียกผม Portable Commander
ขอได้เบอร์คอมมานเดอร์
ต่อไปฮะ
Portable HP Omen 16 พกไปนอกบ้านก็ยังเล่น SCUM ได้ โดยขุมพลัง Core ไอ เซเว่น Gen สิบเอ็ด ยิ่งใหม่ยิ่งแรง แถมโคตรเย็น ด้วยระบบ Tempest Cooling ที่ทั้งเย็นเจี๊ยบและเงียบสงัด ไม่รบกวนสมาธิ ราคาเริ่มต้นที่ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท Play to Progress HP Omen ทำให้คุณเหนือกว่าทุกความท้าทาย